ช่วงนี้ก็แม่รักกับเพื่อนก็นั่งรับประทานอาหารใน พันนาบุรีเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ไฟกำลังเริ่มออกนะคะกำลังเริ่มเปิดไฟเพราะตอนนี้6 โมงเย็นแล้วนะคะ ไฟก็กำลังเริ่มสวยนะคะ นะไฟสวยมากเลยค่ะ ช่วงนี้เดี๋ยวอีกมืดกว่านี้อีกนิดหนึ่งคงจะสวยกว่านี้อีกนะคะ ตอนนี้ก็กำลัง สวย ได้ที่แล้วนะคะ ไฟสวยมากเลยนะคะ ตอนนี้ ใครอยากเที่ยวใครอยากเห็นก็มาได้นะคะ ที่อำเภอสว่างแดนดินนะคะ ห่างจากตัวอำเภอออกมาประมาณ10 กว่าโลนะคะ อันนี้เป็น ตอนหัวค่ำนะคะ ตอนประมาณ6 โมงเย็นแล้วนะคะ6 โมงเศษๆ ภาพกำลังเริ่มสวยนะคะ เพราะมีแสงไฟตามอาคารตาม ตึกต่างๆที่เขาสร้างไว้นะคะ ที่ตอนกลางวันแม่รักได้ถ่าย ลงให้เห็นแล้วนะคะ ตอนนี้ตอนค่ำแล้วแม่รักก็เลยถ่ายอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อให้เห็นความสวยงามของ สถานที่นะคะ สวยมากเลยค่ะ นี่ถ้ามืดกว่านี้ก็คงจะสวยกว่านี้อีกนะคะ ตอนนี้เห็นตอน ดูตอนนี้ก่อนนะคะ ตอนดูไฟตอนช่วงที่ยังไม่มืดสนิทก่อน ตอนนี้กำลังอากาศยังไม่ บรรยากาศยังมีแสงสว่างอยู่นะคะ ดวงอาทิตย์กำลังเริ่มจะตกหรือตกไปสักพักแล้วนะคะ แต่ยังมีแสงให้เราได้ เห็นท้องฟ้าอยู่ชัดเจน อีกประมาณสัก 10-20 นาทีน่าจะมืดกว่านี้นะคะ นี่คือบริเวณ ที่แม่รักถ่ายตอนยังไม่เปิดไฟแม่รักก็ถ่ายไปรอบนึงแล้ว รอบนี้มาถ่ายที่มีไฟให้ เพื่อนๆพี่น้องได้เห็นนะคะ ความสวยงามของบริเวณนี้นะคะ พันนาบุจังหวัดสกลนครนะคะ ซึ่งออกมาจาก ตัวสว่างอำเภอสว่างแดนดินมาทางที่จะไปสกลนคร ออกมาประมาณ14 กิโลนะคะ แต่ถ้าออกมาจากตัวเมืองสกลนครก็ ออกมาเส้นอุดรธานีเกือบจะถึงสว่างนะคะ เกือบจะถึงอำเภอสว่างแดนดินนะคะ ถ้านับหลักกิโลมาจากตัวในเมืองสกลนครก็ประมาณ 80 กว่าๆนะคะ 80 กว่าๆกิโลนะคะ โดยประมาณนะคะ สวยมากเลยค่ะ อย่างอันนี้มาถ่ายทำเพื่ออยากให้เพื่อนๆน้องๆลูกหลานได้เห็นนะคะ เผื่อไม่มีโอกาสมาเที่ยวมาเห็นตัวจริงก็ดูในภาพก็สวยแล้วนะคะ แต่ถ้าได้มาเห็นตัวจริงๆหรือมาเห็นของจริงยิ่งจะสวยกว่านี้นะคะ อันนี้คือที่แม่รักถ่ายทำให้ดูนะคะ ตอนนี้แม่รักก็ ทานข้าวกับเพื่อนอยู่ในข้างนอกนะคะ ก็เลยเห็นมีแสงไฟก็เลยมาถ่ายทำให้เพื่อนดู อีกครั้งหนึ่งเพื่อให้เพื่อนได้ชมความสวยงามของสถานที่นะคะ บรรยากาศดีมากแล้วก็เหมาะสำหรับการมาจัดงานเลี้ยงอะไรนะคะ ถ้าใครมีงานเลี้ยงอะไรอยากจัดก็มาติดต่อได้นะคะเขารับจัดงานเลี้ยงด้วยบริเวณก็กว้างมากรับคนได้ไม่ต่ำกว่า 200-300 คนนะคะต่อในงานเลี้ยงนะคะ ช่วงนี้ก็ บรรยากาศก็เริ่มมืด เข้ามาแล้วนะคะมืดกว่าตอนหัวค่ำแล้วนะคะตอนนี้ไฟก็ยิ่ง ทำให้มองเห็นแสงไฟชัดเจนขึ้นนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ ถ้าใครมาเที่ยวหรือจะมา ชมบรรยากาศที่สวยนี้ต้องมา แต่หัวค่ำแล้วก็อยู่ให้ถึงมืดนะคะอยู่ให้ถึงอากาศมืดหรือประมาณทุ่มสองทุ่มนะคะอย่างน้อยๆนะคะ เราจะได้มองได้เห็นภาพหรือบรรยากาศที่สวยงามนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ นี่แม่รักก็มาตั้งแต่กลางวันนะคะ มานั่งเล่นแล้วก็ถ่ายวิดีโอตอนกลางวันไว้และด้วยตามที่แม่รักลงก่อน คลิปนี้ก่อนชุดนี้นะคะ คลิปนี้อยู่ท้ายนี้เป็นคลิปที่ เริ่มค่ำและหรือมืดแล้วนะคะ ตอนนี้มืดสนิทเลย นะคะ ก็เลยทำให้มองเห็น ไฟสว่างไสวมากนะคะตรงด้านนี้เป็นด้านถนนนะคะ ถนน จะมองเห็นรถ ผ่านไปผ่านมานะคะ แล้วถ่ายอีกครั้งหนึ่งถ่ายทำอีกครั้งหนึ่งให้เห็นอีกรอบนะคะ ให้เห็นบรรยากาศรอบๆนะคะ ของพันนาบุรีนะคะ สวยมากเลยนะคะ สวยงามนะคะ ผู้คนก็มานั่งรับทานอาหารเย็นก็เยอะเลยนะคะ ตอนนี้แล้วก็สถานที่เขาก็ดีมาก สามารถจัดงานเลี้ยงได้นะคะ ใครจะมาจัดงานเลี้ยงที่นี่ก็ได้นะคะ รับคนได้เป็นอย่างน้อยๆ 300-400 คนเลยนะคะ ถ้าจะจัดงานเลี้ยง อันนี้คือบรรยากาศนะคะ มองแล้วไม่อยากไปไหนเลยนะคะ สวยงามจังค่ะ สวยจริงๆค่ะ